สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ เป็นเพื่อนนะครับเด้อ ทั่ว โลกเขานี่แหละ เอาง่ายๆ กะ ประเทศเป็นบ้านทุก ทุกประเทศแล้วครับผม มื้อนี้ไม่สาธิตการฉีดยาน้อยนึงนะครับเด้อ เนี่ย คือ เราต้องฉีด หายง่ายง่ายครับ หายงอฉีดดีเด้อครับเด้อหายงอฉีดขึ้นเด้อพี่น้องเนี่ย ขาขึ้นครับผมขาขึ้นมันจะเปียกข้างล่าง หมดเลยครับ ขาลงเขาก็ลงตัวเก่าแล้วครับไม่ต้องย่านเปียกยามก็ พอๆเก่าแล้วครับบ่เปียกเท่าไหร่ดอกเวลาเขาฉีดจริง เขาฉีดจริงก็คือเขาฉีดไว้เนาะครับเนาะ เขาแกงไว้ขาลงก็ลงตรงเก่าครับผม ขาขึ้นเขาก็ไปขึ้นตรงไม้ที่ ขาขึ้นขึ้นหมองไม้เด้อพี่น้องเดี๋ยว ขาขึ้นขึ้นหมองไม้สาธิตเบื้องนอกพี่น้องเนาะซาซาเนาะ อันนี้คือขาขึ้นนะครับเด้อ ขาลงเขาก็ลงหมองเก้าแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยพี่น้องเขาจะเปียกทั้งล่างทั้งบนเลยครับ เพราะว่า แมงวีขาวเพี้ยไฟ ไหลเขาจะอยู่ข้างล่างหมดครับเขาบ่ได้อยู่ทั้งใบแล้วครับพี่น้องเขาจะอยู่ข้างล่างเบ้อ ที่การฉีดก็คือ เนี่ยขากล้อง นี่ครับนี่ หงายขึ้นที่ขาขึ้น ขึ้นที่ครับ ขาลงเขาก็ลงตรงเก้าที่เลยครับเนี่ย มันจะเปียกแกงดีครับผม เอ่อคลิปนี้ก็ ที่มาบอกว่าเรื่อง ว่าเรื่องไอ้ ฮอร์โมนหน่อยนะครับเด้อฮอร์โมนยาหน่อยนึง เอ่อ คือขาดบ่ได้คือ แคลเซียมโบรอนเด้อพี่น้องเด้อแคลเซียมโบรอน แล้วก็ ฮอร์โมนพืช เขาก็เขาก็อยากต้องการอาหารให้ครบถ้วนแล้วครับ ใส่จุลธาตุน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องจุลธาตุหรือว่าซิ่งนั่นแหละ ก็จะมีสังกะสีบ่แม่นสังกะสีมุ้งบ้านนะครับเด้อสังกะสี ธาตุอาหารครับธาตุอาหารของพืช เขาก็ต้องการธาตุอาหารคือกันแหละครับพี่น้อง ขาดไม่ได้ก็คือเชื้อราเด้อพี่น้องเชื้อราก็ให้ใส่ เว้นรอบก็ได้ครับผม ไม่ต้องย่านหน่วยหน่วยล้นแล้วครับพี่น้องผมใส่ตลอด เขาบ่ใส่มันก็ล้นคือเขาครับผม ถ้าเขาจะล้นเด้อเฮ็ดได้ไว้บ่ฟังดอกพี่น้อง ถ้าเขาจะติดเขาจะติดดีเองครับมันเป็นฤดูกาลครับผม เชื้อราเนี่ยผมจะใส่เว้นรอบครับเว้นรอบ ใบเขาจะเป็นเชื้อราน้ำค้างนะครับเนี่ย พี่น้องทายเบิ่งได้ครับผม เนี่ยช่วงแรกๆผมจะห้างยาน้อยนึงครับผมเพราะว่าฝนตกช่วงนั้น ฝนตกมันฉีดยาว่าได้ถ้าฉีดยาได้นี่บ่เป็นครับผมประกันเลย ส่วนเชื้อราก็ให้ใส่สองตัวบวกแล้วครับเด้อ เอาวันนี้สาธิต แต่ขึ้นเชื้อน้อยนึงครับผมพี่น้อง โอ้เตี้ยก็น้อยใส่เนาะ สาธิตการเชื้อจักน้อยนะครับนี่อันนี้คืออันนี้คือเชื้อแม่เขาเด้อพี่น้องนี่ เชื้อแม่เขาก็ จัดให้เขาตรงๆหน่อยครับนี่ตรงๆขึ้นที่เด้อพี่น้องเด้อ สิครับ เชื้อแม่ให้เขาขึ้นตรงๆที่ละ ลืมบอกไปเวลาฉีดยา เขาขึ้นสูงก็ให้ขึ้นสูงน้ำเด้อครับเด้อ ให้หัวฉีด ถึงยอดให้ได้ อันนี้คือเชื้อแหนงนะพี่น้องเชื้อแหนง เขาต้องจับเขาเข้าไปครับเนี่ยมือก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับเด็ดโลด แหวกเข้าไปทั้งซี่ครับนี่พี่น้องนี่แหวกเข้าไปทั้งซี่ แหวกเข้าไปครับ เขาแหวกเข้าไป เทคนิคให้แหนงมันยาวซ้ำแม่ก็ คือการแหวกเข้าไปให้ เขาเพราะเขาไม่ได้รับอากาศปุ๊บเขาก็จะ พุ่งยาวเลยครับนี่ เขาจะยาวตามแม่เด้อครับเด้อ เทคนิคเล็กน้อยครับผมเนี่ย เจ๊แม่เขาเอาขึ้นไปให้ได้ให้ตรงๆก่อน เขาจะเลาะเก็บทุกที่แหล้วครับทุกเมื่อละเฮ็ดการเกษตรครับผมเฮ็ดแตงนะ นี่คือเจ๊แม่นะครับเด้อเจ๊เออเจ๊แหนงเด้อว่าผิด พี่น้องนี่ นี่คือเจ๊แหนงเขาก็แหวกเข้าไปแล้วครับเด้อแหวกเข้าไป เพราะเขาไม่ได้รับอากาศเขาจะยืดตามแม่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเขาจะยืดไปเรื่อยๆครับนี่ ที่แหละพี่น้องเนี่ยฟังนี่คือกันนี่ครับนี่ เนี่ยถ้าเขาเอาไว้อย่างที่นั่น เขายอดเขาจะสุดเด้อครับเด้อ ถ้าเขาแหวกเขาเข้าไป เพราะเขาไม่ได้รับอากาศปุ๊บเขาจะยืดเด้อพี่น้องเทคนิค นิดๆน้อยๆอย่างที่ละ นี่ครับ คลิปนี้กะ มาเว่าซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขออำลาเพื่อนๆทุกคน ท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกคน กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย